สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกัน ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่นะคะ ปังปอนคาบิบารันจานนะคะ อันนี้ slow มากเลยนะ นี่ว้าว slow สุดๆเลยนะคะ ก็อันนี้มี tag นะคะ นี่นะ นี่นะคะมี tag นะคะ ก็มีจำนวนสองชิ้นเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นพีชนะคะ ก็มีแพ็กเกจให้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้ให้นะคะ นี่นะคะ
บอกบอกว่ามีกลิ่นพีช
ก็อันนี้เป็นกลิ่นพีชนะคะ ฟ้าเพิ่งมารู้ตั้งแต่แล้วล็อตที่แล้วมันก็มีกลิ่นพีชนะคะ แต่ว่าฟ้าเพิ่งรู้นะ ก็นี่นะคะ slow ด้วยนะ อันเก่าๆมันจะไม่มีกลิ่นพีชนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ โอเค ต่อมาอันนี้เป็นโดนัทนะคะ อุ้ยตกนะคะ อันนี้เป็นโดนัทเออโดนัทคิตตี้นั่นเองนะคะ มีสามสีน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ slow มาก นี่เป็น tag นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ slow เหมือนกัน แล้วก็นี่เป็น tag นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ไม่ค่อย slow นะแต่นิ่มๆนะคะ ก็อันนี้มี tag นะคะ ต่อมาเป็นปังปอนนะคะ ปังปอนก็จริงปังปอนหน้าคิตตี้นะคะ มีพวงกุญแจนะคะ
แพ็กเกจ
ก็อันนี้มีแพ็กเกจให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปังปอนลีลาคุมะนั่นเองนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กเหมือนของไอบูมนะคะ แต่อันนี้เนี่ยไส้จะเป็นสีชมพูนะคะ นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นช็อกโกแลตนะคะ ต่อมาเป็น Italian bread มาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะมีสองอันนะ ก็นุ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนขนมปังนะคะ อยู่ในถ้วยเนาะ เหมือนขนมปังพิซซ่าอะไรประมาณนี้นะคะ มีไส้กรอกนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น อันนี้เหมือนสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นถ้วยแบบกลมๆนะคะ อันนี้เป็นแบบรีนะคะ นี่นะ ก็บีบให้ดูมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถุงมันจะแฟบลงไป ต่อมาอันนี้เป็นสับปะรดนะคะ นุ่มน่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาอันนี้เหมือนเป็นรวมรวมกันนะคะ มีหลายแบบ มีสี่แบบนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ สโลนะคะ แฮมเบอร์เกอร์อันใหญ่นะคะ ต่อมาเป็นไส้ไหลคิตตี้นะคะ นี่นะนิ่มมาก ไส้ไหลคิตตี้ เป็นไส้สีชมพูนะคะ ก็มีแท็กค่ะ อันนี้ฟ้าใส่แพ็กเกจให้นะคะ ต่อมาอันนี้เป็น ต่อมานะคะ อันนี้เป็นแบบแพ็คนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีซูชินะคะ เป็นสกุชชี่ยางนะคะ ต่อมานี่เป็นวาฟเฟิลคิตตี้นะคะ มีหลายแบบ มี หกแบบนะคะ แบบแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่สองนะคะ แบบที่สามนะคะ แบบที่สี่ค่ะ แบบที่ห้านะคะ โบสีแดงหมดเลยนะคะ แล้วก็แบบที่หกค่ะ ต่อมาอันนี้เป็น medium bun นะคะ เป็น medium bun กุเดทามะนะคะ ก็มีสองอันนะคะ อันนี้จะนิ่มๆนะไม่ slow ต่อมาอันนี้เป็น bun หน้า ยิ้มนะคะ หน้าแลบลิ้นหน้ายิ้มนะคะ มีสามสี สีฟ้า slow นะอันนี้ ขนาด medium สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนั่นเองนะ ก็จะมีเป็น bun นะคะ นี่นะ เป็นมินิหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็น bun แบนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น bun แบนโดนกัดนะคะ เป็นหน้าออนเซ็นนะ ออนเซ็น bun แล้วก็อันนี้เป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทหัวใจนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ปังปอนนะคะ มีหลากหลายหน้ามาก อันนี้เป็นขนมปังค่ะ สโลทุกตัวเลยนะคะ ต่อมานี้เป็นบันแบนหน้าเป็ดนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้เป็นขนมปังลักคุมะนะคะ ต่อมานะคะจะไม่ใช่สกุชชี่นะคะ จะเป็นโมเดลนะคะ โมเดลก็อันนี้นี่เป็นโมเดลพิคาชูนะคะ เป็นโมเดลพิคาจูนั่นเองนะคะ เป็นโปเกมอนนะคะ ก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละแบบ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจหมดเลยนะคะ เอาไว้ห้อยกระเป๋านะคะ ต่อมาอันนี้เป็นแบบนี้นะคะ ยกมือขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้เป็นแบบที่สามนะคะ นี่นะเลขสาม นี้สี่นะคะ แล้วก็อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งฟ้าชอบมากเลยนะ นี่นะเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้มันหมายเลขสองนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขห้านะคะ อ้วนที่สุดเลยค่ะ ดูดิ ต่อมานะคะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ใช่สกุชชี่เหมือนกันนะคะ จะเป็นนี่ค่ะมาม่าเผ็ดนะคะ ฟ้าบอกเลยนะคะ ว่าฟ้าเปิดรับออเดอร์แล้วนะ ก็เป็นมาม่าเกาหลีนั่นเองนะคะ ที่ฟ้ากินไปนะคะ ในที่ลงไปนะคะ เป็นกินมาม่าเผ็ดนั่นเองนะคะ ก็อันนี้มีซองสีดำนะคะ เฉพาะรสนี้เท่านั้นนะคะ ที่ฟ้าขายตอนนี้นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ ใครอยากได้ก็สามารถสั่งฟ้ามาได้เลยนะคะ นี่นะเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีซองสีดำนะคะ เหมือนที่เขากินกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยนะคะ